หนึ่งสองสาม
จำกินบ่ได้เลยนี่พี่เอง
โอ้ยกำตัวใหญ่แฮง
นี่เรียวลาบ รับลาบ
สวัสดีครับมื้อนี้มาลาบปลาครับมื้อนี้นี่ปลาหยังปลาหมู
ปลาอีกำ
ผมปลาอีกำปลาหมู ปลาเก่ง คั่วปลาครับวันนี้คั่วปลาคั่วปลา เอาไปคั่วปลา อีกำก่อน ตัวใหญ่ๆครับมื้อนี้ อ้ายหาครับมื้อนี้ น้องก็มาเฮ็ด อันนี้ใส่ ใส่ขีดนะครับบ่แม่นใส่โล
ปลา
ประมาณ ห้าขีดอยู่ครึ่งโลแล้วเอ้า เก็ดยังโอเคครับ ในคลิปเก่าๆนี่สิมีโลแปดอยู่เนาะ
สองโลแปด
สองโลแปดในคลิปเก่าๆตัวใหญ่แห้งอันนั้นต้องใส่มีอิโต้ คั่ว ถือว่าใส่อุปกรณ์ไหนครับ เดี๋ยวขออนุญาตคั่วเก็บปลาก่อนแล้วค่อยมาใส่ครับ ปลา ปลา
ปลาเก้ง
ปลาเก่งคล้ายๆปลาตะเพียนเนาะ
มันก็คือๆได้ล่ะ
มันก็คล้ายๆเนาะ แต่อันนี้มันสี่เหลี่ยมหลายกว่าปลาปลาตะเพียนมั้งมันจะเป็นเหลี่ยมเลยเนี่ยเหลี่ยม
กลางลาย
ต่างหลายกว่าอีก
แล้วก็ถอดแสบนะ
ทอดปลาน้ำพริก
เอาใส่แตก
ดีแท้
ใส่แตก
เดี๋ยวหาเอานี่มาใส่เด้อ
มีมีเข้าปะล่ะคะ
อยู่ นี่ครับแล้วเนี่ยไปซับหลัก
เพราะว่าปลานี่กลาง
เจ้ามาทีละ
มันบ่ค่อยนั่นแม่นบ่
ที่ได้ล่าง
กลางมัน กลางหน่อยมันหลาย
นี่นะของเจ้าคิดว่ามีหยัง
กลาง กลางแข็งบ่
อืม
กลาง ก็สับสับสับแล้วก็เอาไป เฮ็ดหยังมื้อนี้เมนูหยังเรา
สถานไปไหน
ลาบทอด
คือบอก
ลาบทอด
คือบอกประกอบเป็น
ปลา
ปลาสีงามครับเหลือง สวยๆครับ ปลาขาว
อันนี้คือสดแห้ง
สดแห้ง
นี่คือสดมาก
ไข่เต็มทองเลย
บ่ได้บอกไปใต้ลูก
สดแห้ง เอามาซับครับแบบนี้แล้วเราก็มาหั่นครับ พอก่อนน้ำมันพก ไปกำครับ สับไปสับมาเนื้อมันฟู
มาปรุงครา
อ้วนขึ้นเวอร์แต่ก็ไม่มีเสียงเลย ไม่เห็นมีเสียงเหมือนเมื่อก่อนเลย คิดถึง
มันก็เริ่มมันก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วไง อันนี้ไข่ลงค่ะเนื้อมันก็จะฟูออกไปไปทอด
เอาเอายาแก้ไอนะ
หอมมาก นี่ค่ะ ผสมแป้งทอดกรอบนะคะ อ่า อันนี้ลง มันก็ทอดให้มันบางๆแล้วก็ขยี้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 นี่นะ อ่านะคะ ทอดคือ คล้ายๆทอดมัน จะเอาให้มัน กรอบๆไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ กรอบๆเหลืองๆ เรียบร้อย
สวัสดีครับพี่ก็วันนี้สบายสบาย Channel วันนี้ ปักปลาอีกำครับวันนี้เอามา เฮ็ด ซับแล้วเฮ็ดทอดมันครับ ทอดมันปลามาลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ได้ลาบครับเฮ็ดเมนูใหม่ ปลาอีกำนี่ครับ ก็เป็นทอดมันครับซับละเอียดละเอียดครับ ก็เป็นเมนูครับวันนี้ต้องขอบคุณอ้ายแจ้ครับเป็นคนหามาครับ นี่ครับ มาเฮ็ดกับข้าวแลงมื้อนี้ครับแล้วก็เป็นต้มครับในหม้อ ต้มในหม้อครับผมใช้กับฝากติดตามรับชมช่องสบายสบาย Channel ครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม อ่ามื้อนี้ก็กินข้าวแลงครับขอบคุณครับ ทนายเลย ตำรวจเลยทนาย